สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน PTT Global Chemical โรงพยาบาล Samitivej เรือสำราญเจ้าพระยาครุส
ด้วยสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป มลพิษก็เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าเลยนะครับ จึงทำให้เกิดอุบัติการณ์การเกิดโรคภูมิแพ้เพิ่มมากขึ้นกว่าในอดีตครับ และที่สำคัญก็พบว่าเป็นโรคหนึ่งที่พบมากในเด็กด้วย จากการเปิดเผยข้อมูลของดร.จอร์จ ดูทอยนะครับซึ่งท่านเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิแพ้ในเด็กของโรงพยาบาลพอร์ตแลนด์เพื่อผู้หญิงและเด็กของประเทศอังกฤษครับพบนะครับว่ามีคนจำนวนถึง 40-50% ที่ต้องทุกข์ทรมานจากโรคภูมิแพ้โดยอัตราการป่วยเพิ่มสูงที่สุดในหมู่เด็กครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ Dr. Variety by Samitivej ครับและผมมันโพนาถคุณผลินนะครับทุกครั้งที่เจอกันนะฮะก็มีเรื่องดีๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของโรคตามกระแสต่างๆหรือตามช่วงเวลาต่างๆหรือแม้แต่เรื่องของสุขภาพที่น่าสนใจมาฝากกันในทุกๆครั้งครับครั้งนี้ก็เช่นกันนะครับเป็นโรคภูมิแพ้ ใครเป็นนี่โอ้ทรมานมากๆเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดกับผู้ใหญ่เรายังสื่อสารได้พูดได้บอกได้ว่าเรารู้สึกอะไรเป็นอะไรแล้วก็หาวิธีได้โดยพื้นฐานของเราว่าทำยังไงถึงทำให้เราสบายขึ้นแต่ลองคิดสิครับว่าถ้าโรคภูมิแพ้เกิดขึ้นกับเด็กโอ้โหนอกจากตัวเด็กเองจะทรมานแล้วความทรมานใจอย่างที่สุดนะครับเกิดขึ้นกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกันนะครับในทุกๆแง่มุมของโรคภูมิแพ้ในเด็กกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกันในรายการอย่าพลาดนะครับ ลักษณะอาการของมันเป็นยังไงฮะ
ลักษณะอาการของภูมิแพ้เยื่อบุจมูกก็จะมีอาการทางจมูกค่ะ เช่นจามคันคัดจมูกน้ำมูกไหล
อืม
นะคะ
ครับผมบางคนอาจจะคิดว่าแบบเป็นหวัดเป็นอะไรอย่างอื่นแต่จริงๆแล้วอาจจะมีสาเหตุจากภูมิแพ้ก็ได้
ใช่ค่ะ
ครับถ้าอย่างนั้นพูดถึงสาเหตุก่อนเลยดีกว่าฮะสาเหตุอะไรหรือว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิดภูมิแพ้ในเด็กขึ้น
ปัจจัยที่ทำให้เกิดภูมิแพ้เนี่ยหนึ่งจะต้องมีประวัติครอบครัวค่ะประวัติ
มาในช่วงนี้ครับกับช่วงคนดังถามหมอดังตอบนะครับกับคำถามประจำสัปดาห์กับคนดังของเราครับ
อยากให้คุณหมอช่วยแนะนำวิธีการป้องกันโรคภูมิแพ้ในเด็กครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับได้เวลาแล้วนะครับว่าตอนนี้ผมนั่งอยู่กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่จะมาพร้อมกับคำตอบให้เราได้รู้จักเรื่องของโรคภูมิแพ้ในเด็กกันแล้วนะครับแพทย์หญิงพลานีวัฒนาสุรกิจนะครับกุมารแพทย์ด้านโรคภูมิแพ้และภูมิคุ้มกันนะครับ สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ครับผมอยู่ที่นี่นี่ได้ยินเสียงเด็กๆเยอะแยะมากมายทั้งวันสดชื่นดีนะฮะ
สดชื่นค่ะ
ครับผมแต่ว่าไม่แน่ใจว่าร้องด้วยความมีความสุขหรือว่าร้องด้วยความทรมาน
มีทั้งสองอย่างค่ะ
<laughs> นะฮะเพราะฉะนั้นคงต้องถามสักนิดนึงเรื่องของโรคภูมิแพ้ในเด็ก
<laughs> มันฉีดวัคซีน
ปัจจุบันที่พบมากมันเป็นในกลุ่มไหนยังไงบ้างครับ
เป็นภูมิแพ้เยื่อบุจมูกค่ะ ค่ะ เพราะว่าจมูกเนี่ยเป็นอวัยวะแรกที่เวลาเราหายใจเข้าไปเนี่ยเราก็เอาสารก่อภูมิแพ้เข้าไปทางจมูกดังนั้นก็เลยจะเป็นอวัยวะแรกที่ทำให้เป็นภูมิแพ้ได้มากที่สุดค่ะ
ครับผมซึ่งลักษณะอาการของมันเป็นยังไงฮะ
ลักษณะอาการของภูมิแพ้เยื่อบุจมูกก็จะมีอาการทางจมูกค่ะ เช่นจามคันคัดจมูกน้ำมูกไหล นะคะ
ครับผมบางคนอาจจะคิดว่าแบบเป็นหวัดเป็นอะไรอย่างอื่นแต่จริงๆแล้วอาจจะมีสาเหตุจากภูมิแพ้ก็ได้
ใช่ค่ะ
ครับถ้าอย่างงั้นพูดถึงสาเหตุก่อนเลยดีกว่าฮะสาเหตุอะไรหรือว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิดภูมิแพ้ในเด็กขึ้น
ปัจจัยที่ทำให้เกิดภูมิแพ้เนี่ยหนึ่งจะต้องมีประวัติครอบครัวค่ะประวัติครอบครัวมีภูมิแพ้แล้วก็สองมีสิ่งแวดล้อมที่กระตุ้นทำให้เกิดภูมิแพ้เช่นไปสัมผัสสารก่อภูมิแพ้หรือว่ามีการติดเชื้อเกิดขึ้นเลยทำให้น้องได้รับสารก่อภูมิแพ้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
อืม ครับผมอ่ะก่อนที่จะถามถึง2ประเด็นนี้บอกว่าครอบครัวมีประวัตินั้นแปลว่าภูมิแพ้เป็นพันธุกรรม
สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ค่ะ โดยคุณพ่อคุณแม่ที่มีประวัติภูมิแพ้เนี่ยน้องก็มีโอกาสที่จะเป็นภูมิแพ้ได้ แต่ก็มีโอกาสเหมือนกัน เช่นทั้งคุณพ่อคุณแม่เป็นภูมิแพ้แต่น้องอาจจะไม่เป็นภูมิแพ้ก็ได้เหมือนกันค่ะ
ครับและในกรณีที่เป็นพันธุกรรมคือเป็นจะแพ้อย่างเดียวกันกับคุณพ่อคุณแม่ไหมครับ
มีทั้งใช่และไม่ใช่ก็คืออาจจะแพ้เหมือนคุณพ่อคุณแม่และน้องอาจจะพัฒนาไปแพ้อย่างอื่นร่วมด้วยก็ได้ค่ะ
ครับผมอ่ะถ้างั้นเรามาต่อกันที่คุณหมอบอกว่าไปสัมผัสกับสารก่อภูมิแพ้
ใช่ค่ะ
มันคืออะไรบ้างเราจะรู้ได้ไงมองไปตรงไหนเป็นสารก่อภูมิแพ้ก็ไม่ทราบเหมือนกันอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อืม หลักๆ คือเราจะดูว่าสารก่อภูมิแพ้เป็นสารก่อภูมิแพ้ทางไหนนะคะ ส่วนมากที่เรารู้จักก็คือสารก่อภูมิแพ้ทางการหายใจ
อืม
สารก่อภูมิแพ้ทางการระบบทางเดินหายใจเนี่ยคือเราสูดเข้าไปแล้วทำให้ร่างกายเกิดการแพ้ขึ้นมา
ครับ
หลักๆ เลยที่คนไทยเป็นกันมากก็คือตัวไรฝุ่นนะคะรองลงมาอาจจะเป็นพวกแมลงสาบนะคะ
อืม
เป็นรังแคหมารังแคแมวรังแคสุนัข
รังแคหมา
ใช่ค่ะก็สามารถแพ้ได้
คือเหมือนก็คือเหมือนกับเศษผิวหนังเขา
เศษผิวหนังของสุนัขแล้วก็แมวใช่สูดเข้าไปใช่ค่ะก็คือสามารถทำกระตุ้นทำให้น้องมีภูมิแพ้ขึ้นมาได้ค่ะ
อ๋อบางทีเราเอามาเลี้ยงบนเตียง อืม ครับผม
แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังจะมีพวกเกสรดอกไม้เกสรหญ้าที่มันล่องลอยอยู่ในอากาศหายใจเข้าไปก็ทำให้เกิดอาการภูมิแพ้ได้หรือเชื้อราค่ะสปอร์เชื้อราก็กระตุ้นทำให้เกิดภูมิแพ้ได้
อืม ในกรณีที่สมมุติว่าเขาเป็นอย่างเงี้ยนะฮะคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นด้วยอาการที่เกิดกับเด็กกับอาการที่เกิดจากกับผู้ใหญ่หรือคุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยมันจะเป็นอาการในรูปแบบเดียวกันไหมครับ
ถ้าเป็นภูมิแพ้ขึ้นอยู่กับระบบว่าเป็นระบบทางไหนนะคะถ้าเกิดว่าเป็นทางจมูกก็จะมีจามคันคัดจมูกน้ำมูกไหลคันตาตาแดงทางตามาได้ถ้าเกิดทางระบบทางเดินหายใจที่ลึกเข้าไปเช่นหลอดลมก็จะมีอาการไอแน่นหน้าอกหายใจมีเสียงวีดได้ค่ะ
ครับ อืม
อาการภูมิแพ้ผิวหนังเช่นมีผื่นคันขึ้นผื่นแดงตามตัวหรือว่ามีผื่นลักษณะน้ำเหลืองเยิ้มๆ
โอ้
ค่ะหรือว่าอาการแพ้อาหารทางระบบทางเดินอาหารก็จะมีเช่นกินอาหารที่แพ้เข้าไปแล้วมีอาเจียน
อืม ครับ
ถ่ายเหลวกินแล้วไม่ค่อยโตอันนี้ก็เป็นอาการแพ้ทาง
อืมอ๋อกินแล้วไม่ค่อยโต
ก็ถือว่าเป็นอาการแพ้ชนิดหนึ่ง
โอ๊ยผมเพิ่งเคยได้ยินอันนี้นะแปลกจังเลยคือ
ค่ะ
ทานยังไงก็ไม่โตสักทีอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่เพราะว่าแพ้อาหารอันนั้นทำให้กินแล้วไม่โตทั้งที่ได้แบบปริมาณพอสมควรแล้วควรจะต้องโตแต่ไม่โต
อ๋อ ครับผมอ้อแล้วอาการนี้ในเด็กเป็นแบบนี้ในผู้ใหญ่ก็เป็นคล้ายกันใช่ไหมครับ
ค่ะ คล้ายๆกันค่ะใช่
อืม
ขึ้นอยู่กับว่าเป็นอาการระบบไหนค่ะ
ครับ ครับและความรุนแรงล่ะครับ
ความรุนแรงนี้ต้องบอกว่าทั้งเด็กและผู้ใหญ่เนี่ยความรุนแรงไม่แตกต่างกันแต่เนื่องจากว่าเด็กเนี่ยเขาเล็กเขาสื่อสารกับเราไม่ได้ค่ะ
อืม ครับ
เขาไม่บอกเราว่าอาการเป็นยังไงเราอาจจะต้องสังเกตเช่นลูกมีอาการคันเขาอาจจะใช้มือขยี้ตาบ่อยๆลูกแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกเขาอาจจะทำงอแงกระฟัดกระเฟียดร้องไห้อยู่ตลอดเวลาแบบนี้อาจจะต้องสังเกตค่ะ
อืม อืม ครับผมบางทีเขาร้องไห้อาจจะเป็นสาเหตุบางอย่างที่เราไม่รู้ไม่เข้าใจก็คือโรคภูมิแพ้นี่เองถ้างั้นเราจะดูรู้ได้ยังไงว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นภูมิแพ้หรือมีวิธีการตรวจวินิจฉัยโรคภูมิแพ้ในเด็กแบบไหนยังไงบ้าง
ภูมิแพ้หลักๆเนี่ยคือเราหาสิ่งที่แพ้จะมี2อย่างด้วยกันคือการตรวจทางผิวหนังแล้วก็การตรวจทางเลือดก็จะเป็นการตรวจหลักๆของวิธีการตรวจหาภูมิแพ้ค่ะ
อืม ครับ ครับ การตรวจผิวหนังก็คือเหมือนกับลองเอาสารภูมิแพ้ต่างๆมาสะกิดดูตรงไหนขึ้นจุดขึ้นผื่น
ใช่ค่ะ ก็คือแพ้สารนั้นค่ะแต่ต้องร่วมด้วยกับประวัติแล้วก็การตรวจร่างกายด้วยว่าเข้าได้หรือเปล่า
อืม ครับผมแล้วอันที่ตรวจทางเลือดล่ะครับก็คือเจาะเลือดไปตรวจดู
เจาะเลือดตรวจค่ะก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราสงสัยอาการน้องแพ้ทางไหนแพ้ทางระบบทางเดินหายใจหรือว่าแพ้ทางอาหารเราก็จะเจาะเลือดตรวจเซตนั้นคือมันจะมีลักษณะว่า
ครับ
ซักประวัติตรวจร่างกายละสงสัยว่าน่าจะแพ้อันนี้เราก็จะส่งตรวจเซตนี้ค่ะแล้วแต่ว่าเป็นทางไหนทางระบบทางเดินหายใจ
อืม ครับ
ทางอาหารหรือว่าอะไร
อืม ครับซึ่งสมมุติว่าตอนนี้ตรวจแล้วรู้แล้วนะครับว่าเป็นการรักษาโรคภูมิแพ้เนี่ยมันมีทางเลือกอะไรบ้างครับ
ทางเลือกก็รักษาโรคภูมิแพ้หนึ่งต้องหลีกเลี่ยงสิ่งที่แพ้ก็คือต้องหาตัวที่แพ้ให้เจอก่อน
ครับ อืม
เสร็จแล้วก็คือรักษาทางยาอันดับ3เนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราตรวจวินิจฉัยแล้วน้องแพ้ทางปฏิกิริยาฉับพลันสะกิดทางผิวหนังขึ้นหรือเจาะเลือดแล้วเจอเนี่ยอาจจะใช้วิธีการฉีดวัคซีนภูมิแพ้ได้ค่ะในการรักษา
ซึ่งถ้าฉีดวัคซีนแล้วเขาไปเจอสารที่เป็นภูมิแพ้อีกเขาจะไม่เป็นแล้ว
มันทนได้มากขึ้น
อ๋อ
นะคะเหมือนกับเป็นการเพิ่มความทนได้ของสารก่อภูมิแพ้
อือฮึอย่างเมื่อก่อนโดนปุ๊บเป็นเลยตอนนี้อาจจะต้องโดนเยอะถึงเป็น
เยอะขึ้นถึงจะมีอาการ
ครับผมนอกจากวัคซีนแล้วมันมีอะไรอย่างอื่นอีกไหมครับก็คือทานยา
ทานยารักษาค่ะ
อืม
แต่หลักการสำคัญเลยคือการของโรคภูมิแพ้นะคะคือหลีกเลี่ยงสิ่งที่แพ้ถ้าเราหลีกเลี่ยงสิ่งที่แพ้ได้เนี่ยอาการก็จะลดลงไปมากเลย
ครับผม
ค่ะ
อะถ้างั้นมองกันในภาพรวมจริงๆแล้วเนี่ย บางคน ยังไม่เป็นวันนี้สักวันหนึ่งอาจจะเป็นก็ได้มันมีทางไหมครับที่เราจะ พยายามไม่ให้เราแบบเป็นในสักวันหรือป้องกันให้ไม่เป็นโรคภูมิแพ้ หยุดตัดกระบวนการมันเสียอย่างเงี้ย
ตัดกระบวนการหนึ่งต้องลดความเสี่ยงที่จะเจอสารก่อภูมิแพ้
อืม
ตอนนี้เราสนับสนุนให้คุณแม่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่แล้วก็หลีกเลี่ยงการเจอสิ่งแวดล้อมที่จะกระตุ้นทำให้เกิดภูมิแพ้ที่สำคัญเลยก็คือควันบุหรี่ดังนั้นก็คือหลักๆเลี้ยงลูกด้วยนมแม่หลีกเลี่ยงควันบุหรี่หลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้อันนี้ก็คือจะช่วยป้องกันโรคภูมิแพ้ได้
อืม ครับที่คุณหมอบอกก็ถ้าปลอดภัยก็อย่าไปใกล้ พยายามทำรักษาความสะอาดอย่าให้มันมีไรฝุ่น ไม่มีรังแคน้องหมาน้องแมวอะไรแบบนี้ที่คุณหมอได้เรียนไปก็ต่อให้ไม่แพ้อย่าอยู่ใกล้มันซะดีกว่าเพราะมันอาจจะแพ้ขึ้นมาได้ในสั่กวันหนึ่งอันนี้ก็เป็นพื้นฐานนั่นเอง
ใช
นะครับอ่ะ คุณหมอครับย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งที่คุณหมอบอกว่าหลักๆแล้วเป็นเยอะที่สุดคือเยื่อบุจมูก
ใช่ค่ะ
อย่างในกลุ่มของอาการหอบหืดนี้เกี่ยวข้องไหมครับ
อ่ เขาจะเรียกว่าเป็นอาการภูมิแพ้หลอดลมคือเข้าไปทางจมูกก่อนมันแยกกันนะคะภูมิแพ้เยื่อบุจมูกกับภูมิแพ้หลอดลมอันนี้คนละอย่างกัน
อืม ครับ
ภูมิแพ้เยื่อบุจมูกมีอาการเด่นทางจมูกก็คือจามคันคัดจมูกน้ำมูกไหล
อืม
หอบหืดเนี่ยคือไอแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
อืมอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องของหอบหืดกันในช่วงหน้าดีกว่าแต่ว่าถามคุณหมออีกสักนิดหนึ่งนะฮะในเรื่องของอาการภูมิแพ้เนี่ยมันก็ฟังดูอ้าวก็จามก็ไอน้ำมูกไหลไม่เป็นไรฉันทนได้ฉันก็เช็ดไป
นะคะมันแยกกัน
<chuckles> แบบนี้สู้กับมันไปเฉพาะหน้าแต่ว่าอาการที่มันรุนแรงเลยจริงๆเนี่ยมันอันตรายหรือว่ารุนแรงไปได้ถึงขั้นไหน
รุนแรงถึงขั้นไหนเนี่ย มีตั้งแต่จามคันคัดจมูกมากนอนไม่หลับนะคะพอคัดจมูกนอนไม่หลับเนี่ยทำให้เด็กหลับไม่สนิทสมองก็เจริญเติบโตได้ไม่ค่อยดีอาจจะมีเรื่องของปัญหาสมาธิสั้นตามมาได้นอนหลับไม่สนิท
ครับ อืม
ตอนเช้าปลุกตื่นไปโรงเรียนยากตื่นสายพอไปเรียนอยู่ที่ในห้องเรียนก็ไม่มีสมาธิทำให้อาจจะมีผลอื่นๆตามมาได้
อืม ครับ
แล้วก็ภูมิแพ้เยื่อบุจมูกเนี่ยทำให้เด็กเนี่ยเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ง่ายเด็กอาจจะเป็นหวัดไม่สบายรวมถึงไซนัสอักเสบได้ก็คือความรุนแรงมันก็จะมากขึ้นเมื่อเรามีภูมิแพ้ ค่ะ
บางคนเขาเคยบอกว่าโรคภูมิแพ้เนี่ยประมาทไม่ได้นะครับบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นโรคเหมือนแค่โรครำคาญแต่จริงๆแล้วบางคนก็พูดเหมือนกันว่ามันอันตรายได้มากเหมือนกัน เมื่อไหร่แค่ไหนฮะที่เราควรจะรู้สึกว่าอันนี้ด่วนแล้วนะปล่อยไว้เนี่ยมันจะเป็นอันตรายรีบมาพบแพทย์เถอะ
ส่งผลต่อชีวิตประจำวันค่ะถ้าเริ่มส่งผลต่อชีวิตประจำวันเช่นทำให้เรียนได้ไม่รู้เรื่องนะคะนอนหลับไม่สนิทเล่นกีฬาแล้วมีปัญหานะคะเหนื่อยง่ายทำงานแล้วมีปัญหาอันนี้ควรจะต้องมารับการตรวจรักษาแสดงว่าความรุนแรงเริ่มมากขึ้นถึงระดับหนึ่งแล้ว
อืม ครับและอย่างในกรณีของที่บางทีเราอาจจะเคยได้ยินเคยเห็นตามข่าวครับภูมิแพ้บางอย่างที่บอกว่า หายใจไม่ออกจนขาดอากาศหายใจหรือขาดใจตายไปอะไรแบบนี้ฮะ มันอันตรายถึงขั้นนั้นมันมีอยู่จริงไหมครับคุณหมอ
ก็ในคนที่เป็นหอบหืดแล้วเจอสิ่งกระตุ้นเช่นเจอสารที่แพ้เยอะๆหรือว่ามีการติดเชื้ออยู่ในรอบนั้นก็อาจจะทำให้หลอดลมเนี่ยมันมีภาวะอุดกั้น
อืม
จนแน่นหายใจไม่ออกได้แล้วก็ไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีค่ะก็ถือว่าอันตรายได้
อืม ครับผมอ่ะเป็นอันว่าถ้ามีอาการผมว่าปลอดภัยที่สุดดีที่สุดก็คือมาปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญดูดีกว่าในช่วงนี้นะฮะเราได้พูดถึงเรื่องของหอบหืดค่อนข้างจะเยอะและหลายคนก็เป็นกังวลแล้วมันก็ฟังดูว่าอ่ะน่ากลัวอยู่พอสมควรเหมือนกันถ้าหากว่ามันขึ้นไปถึงขั้นรุนแรงของอาการหอบหืดนะฮะเพราะฉะนั้นช่วงหน้าครับเกร็ดความรู้โดย
ค่ะ
Samitivej เราจะกลับมาพร้อมกับเรื่องของหอบหืดสักครู่ครับ อาการหอบหืดถือเป็นการเป็นภูมิแพ้อย่างหนึ่งไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผมมันแตกต่างยังไงมันมีอาการเป็นยังไงครับคุณ
อาการหอบหืดก็คือภาวะหลอดลมมีการอุดกั้นเด็กจะมีอาการไอได้นะคะแน่นหน้าอกรู้สึกว่าอาจจะหายใจมีเสียงหวีดขึ้นมาถ้าคุณพ่อคุณแม่เอาหูไปฟังใกล้ๆอกช่วงที่น้องเขามีอาการจับหอบหืดเนี่ยอาจจะได้ยินเสียงเลยดังวีดวีดค่ะ
ครับ อืม อืม
ทำให้แน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
หอบกับหืดคืออันเดียวกันไหมฮะ
ต้องบอกว่ามัน
กลับเข้าสู่ช่วงนี้นะครับกับเกร็ดความรู้โดย Samitivej นะครับคุยต่อสักนิดหนึ่งดีกว่าจะได้ครบครอบคลุมทุกประเด็นเลยนะครับมาต่อกันที่เรื่องของหอบหืดซึ่งเป็นเรื่องที่เราได้ยินกันมาบ่อยมากนะครับและจริงๆแล้วก็มีอันตรายได้มากเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมาคุยกับคุณหมอต่อนะครับอาการหอบหืดถือเป็นการ เป็นภูมิแพ้อย่างหนึ่งไหม
ใช่ค่ะ
ครับผมมันแตกต่างยังไงมันมีอาการเป็นยังไงครับคุณหมอ
อาการหอบหืดก็คือภาวะหลอดลมมีการอุดกั้นเด็กจะมีอาการไอได้นะคะแน่นหน้าอกรู้สึกว่าอาจจะหายใจมีเสียงหวีดขึ้นมาถ้าคุณพ่อคุณแม่เอาหูไปฟังใกล้ๆอกช่วงที่น้องเขามีอาการจับหอบหืดเนี่ยอาจจะได้ยินเสียงเลยดังวีดวีดค่ะ
ครับ อืม อืม
ทำให้แน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
หอบกับหืดคืออันเดียวกันไหมฮะ
ต้องบอกว่ามันแยกกันนิดนึงหอบคือหายใจเร็วหืดคือแอสมาคือโรคหอบหืดเมื่อก่อนเราใช้คำว่าหอบหืดแต่เดี๋ยวนี้เราใช้คำว่าหอบหายใจเร็ว
ครับ อืม
หืดคือหลอดลมอักเสบหลอดลมมีการอุดกั้น
ครับ
ค่ะจากสารก่อภูมิแพ้
อืม ครับผมเพราะฉะนั้นมันเป็นคนละสาเหตุกัน
ใช่ คนละสาเหตุการใช้หอบคือหายใจเร็วเกิดจากสาเหตุอื่นก็ได้เช่นมีการติดเชื้อไม่สบายน้องปอดบวมอันนี้ก็ทำให้เกิดอาการหอบได้
อืม ครับ
หืดเนี่ยจะจำเพาะกว่ากับ สารก่อภูมิแพ้
อืมครับผมลักษณะอาการของมันก็อย่างที่คุณหมอบอกคือมีเสียงอะไรต่างๆนั่นเอง
นะคะ ใช่ค่ะมีเสียงหายใจวีดแน่นไอ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เช่นกันคือเกิดจากสารก่อภูมิแพ้
ใช่ค่ะ
นะฮะถ้าเทียบแล้วคนไทยถือว่าเป็นกันเยอะไหมฮะ
ประมาณ 15% ค่ะ
อืมและส่วนใหญ่แพ้อะไรครับคุณหมอ
ไรฝุ่นค่ะเหมือนกันเพราะว่าเหมือนส่วนมากคนไข้จะเป็นเยื่อบุภูมิแพ้ที่จมูกก่อนแล้วก็ดำเนินต่อเป็นหอบหืดได้
ครับผมเพราะฉะนั้นในกรณีที่ถ้าหากว่าเป็นแล้วเนี่ยมันมีวิธีการสังเกตอย่างไรว่านี่แหละเขาเริ่มเป็นแล้วไม่ใช่แค่แบบว่าจามไอมันเป็นไปได้ว่าอาจจะเริ่มต้นที่แค่จามไอคัดจมูกแต่ว่าค่อยๆพัฒนาเรื่อยมาจนกลายเป็นหอบหืดได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะมีอาการไอเมื่อไปเจอสิ่งที่สงสัยว่าแพ้เช่นไปจัดของอยู่ฝุ่นเยอะมีสิ่งระคายเคืองเยอะเกิดอาการขึ้นมา
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะการออกกำลังกายหรือวิ่งเหนื่อยมาแล้วเกิดอาการไอติดกันอันนี้จะเป็นอาการที่เราสงสัยว่าอาจจะเป็นหืด
อืม อืม
ค่ะ
ครับแล้วถ้าเป็นแล้วเรามีวิธีการดูแลรักษายังไงครับ
วิธีการดูแลรักษาหนึ่งต้องหาสารที่เขาแพ้ให้เจอและก็หลีกเลี่ยงสิ่งที่แพ้
ครับ อืม
ใช้ยาในการรักษาค่ะ
ครับ
เนาะและในคนที่เป็นหืดเนี่ยอีกอันนึงที่แนะนำเลยคืออาจจะต้องรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ นะคะจะช่วยได้เพราะว่าไข้หวัดใหญ่เป็นการติดเชื้อทางระบบทางเดินหายใจส่วนล่าง
อืม อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าเราป้องกันไม่ให้ติดเชื้อได้แล้วมันก็ช่วยลดความรุนแรงของโรคหืดเขาได้ค่ะ
ครับแล้วมีข้อห้ามอะไรไหมครับที่โอ้คนที่เป็นหอบหืดกลัวมากเลยนะต้องระวังจุดนี้เป็นพิเศษอะไรแบบนี้ครับ
ไม่เจอสิ่งที่เขาแพ้ โดยเฉพาะสมมุติว่าเด็กเกิดแพ้ไรฝุ่นเนี่ยค่ะก็ไม่ควรจะเล่นกระโดดบนที่นอนเอาหมอนมาเคลี้ยงกันเพราะว่าจะมีโอกาสได้รับไรฝุ่นมากขึ้นก็เหมือนได้รับสารก่อภูมิแพ้มากขึ้นหรือเด็กที่เขาแพ้สุนัขหรือแมวรังแคสุนัขแมวเนี่ยค่ะก็ไม่ควรจะไปเล่นคลุกคลีกับสุนัขและแมวก็ทำให้เขาเกิดอาการกำเริบได้ค่ะ
ครับ ครับมีโอกาสหายขาดไหมครับคุณหมอ
โรคหืดนี่มีโอกาสหายขาดไหมต้องบอกว่าส่วนมากถ้าแพ้อะไรแล้วมักจะแพ้ไปตลอดแต่เราควบคุมอาการให้ควบคุมได้มากกว่าค่ะ
อืม ครับเพราะฉะนั้นวิธีการดูแลก็คือให้เขาอยู่ห่างจากสารก่อภูมิแพ้ให้มากที่สุด
ใช่ค่ะ
ซึ่งถ้าในกรณีที่เป็นเด็กจริงๆแล้ว ก็ต้องผู้ใหญ่นี่แหละจัดการจริงไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะเด็กเขาคงไม่รู้ไม่สนใจอย่างไรฝุ่นนี่วิธีการก็คือเราก็ ซักผ้าปูที่นอน
ซักผ้าปูที่นอนปลอกหมอนในห้องนอนเนี่ยควรจะมีของให้น้อยที่สุดมีแค่ที่นอนหมอนเลยพวกตุ๊กตาหมอนหรือของแต่งประดับผ้าม่านอะไรเนี่ยเอาออกได้ก็ดีค่ะเพราะว่ายิ่งมีของเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งมีโอกาสที่สารก่อภูมิแพ้มันจะไปอยู่แถวนั้นมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม อืมก็คือไอ้ตัวไรฝุ่นนี่เอง
ใช่ค่ะ
บางคนเขาบอกว่าให้แบบเอายาไปพ่นอะไรอย่างเงี้ยมันควรไหมฮะหรือว่าจะยิ่งเป็นอันตรายขึ้นไปใหญ่
อืม ยาพ่นเนี่ยอาจจะทำให้ไรฝุ่นตายได้ค่ะแต่ตัวซากของไรฝุ่นอุจจาระของไรฝุ่นที่ยังอยู่แถวนั้นมันไม่กำจัดไป
อืม
การซักจะค่อนข้างดีกว่าการใช้ยาในการพ่นค่ะ
ครับผมนั่นหมายความว่าถ้าสมมุติว่าผมแพ้ไรฝุ่นต่อให้มันตายไปแล้วซากไรฝุ่นผมก็ยังแพ้ไหมฮะ
ใช่ค่ะยังแพ้อยู่ค่ะ
ตายแล้วเอาไม่อยู่เลยทีเดียวฟังดูน่ากลัวมากเพราะฉะนั้นซักดีที่สุดก็คือทำความสะอาดให้ออกไปจากชีวิตเราออกไปจากในบริเวณที่เราใช้ชีวิตอยู่นั่นเอง
ใช่ ค่ะ
นะครับอ่ะคงไม่ยากจนเกินไปใช่ไหมฮะรักษาความสะอาดแล้วก็สุขภาพตัวเองให้แข็งแรงก็แล้วกันนะครับก็น่าจะช่วยให้เราปลอดภัยแล้วก็ห่างไกลจากความเสี่ยงที่จะนอกจากจะเป็นภูมิแพ้แล้วสำหรับคนที่เป็นแล้วก็จะไม่หนักขึ้นได้นะครับอย่างที่คุณหมอแนะนำนะครับวันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับแพทย์หญิงพลานีวัฒนาสุรกิจนะครับกุมารแพทย์ด้านโรคภูมิแพ้และภูมิคุ้มกันนะครับขอบคุณคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับนอกจากที่เราจะได้พูดคุยกันกับคุณหมอนะครับเรายังมีโครงการดีๆนะครับมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันด้วยนะครับเป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้คนที่นี่แหละครับป่วยเป็นโรคหัวใจในเด็กแต่ว่าขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับได้มีโอกาสในการเข้ารับการรักษานะครับกับกองทุนนี้นะครับกองทุน Samitivej เพื่อชีวิตใหม่หัวใจเด็กครับ คุณผู้ชมทราบหรือไม่ว่าการเกิดโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดในปัจจุบันมีตัวเลขที่สูงขึ้นจนน่าเป็นห่วง ซึ่งสามารถคาดคะเนได้เป็นจำนวน 4,000 คนที่จำเป็นต้องได้รับการผ่าตัด จำนวนครึ่งหนึ่งได้รับการรักษาจากโรงพยาบาลเอกชนรวมถึงรัฐบาล และครึ่งหนึ่งจากผู้ป่วยในจำนวนนี้ไม่มีโอกาสที่จะได้รับการผ่าตัดรักษาทำให้บางส่วนต้องเสียชีวิตไปก่อนวัยอันควรเพราะไม่สามารถรอคิวได้นะครับ
ตอนที่รู้ว่าหัวใจของน้องโบไม่ปกติแม่เองก็ตกใจคิดว่าเรื่องแบบนี้ทำไม ต้องมาเกิดกับลูกของเรา
อยากให้ลูกหายเป็นปกติ เพราะตอนที่รู้ว่าน้องบอมป่วยใจเราก็ป่วยไปด้วย แต่หลังจากสมิติเวชมีกองทุนช่วยเหลือ ผ่าตัดโดยไม่คิดสตังค์เราก็มีความหวัง ผ่าตัดออกมาแล้วน้องหายเป็นปกติ แม่เองก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว
ถ้าไม่มีมูลนิธินี้ผมเชื่อว่าผมไม่ได้ชีวิตลูกแล้ว ขอ ขอบคุณกองทุน สมิติเวชนะครับ ที่ให้ชีวิตใหม่กับลูกของผม
ดังนั้นทางกองทุนสมิติเวชเพื่อชีวิตใหม่หัวใจเด็กร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเติมฝันและมอบกำลังใจแก่น้องๆให้ผ่านพ้นช่วงวิกฤตของชีวิตสู่ชีวิตใหม่ที่มั่นคงได้เปิดช่องทางการรับบริจาคเพื่อสนับสนุนผู้ป่วยเด็กโรคหัวใจ ที่มีความขาดแคลนทุนทรัพย์ให้ได้เข้ารับการรักษาผ่าตัดเพื่อให้มีการรอดชีวิตและคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไป โดยตั้งเป้าไว้เป็นจำนวน 60 รายเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสมหามงคลครบรอบ 60 ปีราชาภิเษกสมรส โดยสามารถบริจาคผ่านทางกล่องรับบริจาคบริเวณเคาน์เตอร์การเงินในโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิท โรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์และโรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชาและผ่านทางบริจาคโดยตรงกับเจ้าหน้าที่การเงินหรือจะสามารถโอนเงินเข้าบัญชีตามเลขที่บัญชีที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับ ครบถ้วน ตรงแล้วก็เต็มกันนะครับกับทุกประเด็นในวันนี้เลยนะฮะมีประเด็นอะไรที่สงสัยหรือแม้แต่อยากให้เราไปค้นหาคำตอบหาข้อมูลเพิ่มเติมที่ถูกต้องกันมานะครับอย่าเก็บไว้เฉยๆนะครับบอกผ่านมาในแฟนเพจรายการของเราก็ได้เช่นกันนะครับรวมทั้งในแต่ละครั้งที่เราเจอนะครับก็มีแพ็กเกจต่างๆมีของรางวัลต่างๆมาฝากคุณผู้ชมให้ร่วมสนุกกันจากโรงพยาบาลสมิติเวชด้วยลองแวะเข้ามาในแฟนเพจของเราแล้วก็คลิกไลค์นะครับแล้วก็ติดตามเรื่องราวแล้วก็ความเคลื่อนไหวของรายการผ่านทางแฟนเพจที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตรงนี้ได้นะครับและวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับสำหรับผู้สนับสนุนของเรา นั่นก็คือปตทพลังที่ยั่งยืน PTT Global Chemical โรงพยาบาลสมิติเวชและเรือสำราญเจ้าพระยาครูซนะครับ และอย่าลืมนะครับติดตามกับ Dr. Variety by Samitivej นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดในสัปดาห์หน้านะครับ วันนี้ทั้งอั๋นและคุณหมอลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกัน สวัสดีครับ